สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมจะมาสอนเด็กๆอ่านหนังสืออ่านออกเขียนได้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบหนังสือมารอเลยค่ะ เด็กๆได้หนังสือกันยังคะ ถ้าได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้า 37 เลยค่ะ นี่ค่ะ หน้า 37 มี 3 กับ 7 นะคะ เจอกันหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้วเรามาอ่านโจทย์คำข้างบนก่อนนะคะ นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่าน เขาบอกให้เด็กๆนะคะ หัดอ่านแล้วก็เขียนเรียงกันให้เป็นคำใช่ไหมคะ แต่เด็กๆคะเด็กๆยังไม่ต้องเขียนเรียงคำกันนะคะ เราจะมาอ่านอย่างเดียวพอนะคะ คำแรกนะคะกอะกะ ปออิปิ กะปิ คำต่อมาเลยนะคะ บออิบิ ดออาดา บิดา คำต่อมานะคะ หออิหิ มออะมะ หิมะ คำต่อมานะคะ กออะกะ ทออิทิ กะทิ มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ นำคำในแต่ละแถว เขียนเรียงกันดังตัวอย่างแล้วหัดอ่าน เขาให้นักเรียนนะคะ เขียนคำนะคะลงไปในช่องว่าง แต่เด็กๆยังไม่ต้องเขียนนะคะ เราค่อยเขียนตอนเราเจอกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำพอนะคะคำข้อที่หนึ่งนะคะ ชี้เลขหนึ่งยัง เรามาอ่านกันค่ะ มออีมี กออะกะ ปออิปิ มีกะปิ ต่อมาคำที่สองนะคะ รออารา ชออิชิ นออีนี ราชินี คำที่สามนะคะ หออาหา มออะมะ ลออิลิ หามะลิ ต่อมาคำที่สี่นะคะ นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา พอเด็กๆอ่านหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 38 เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะ หน้าที่ 38 มี 3 กับ 8 นะคะพอเปิดแล้วเรามาดูคำข้างบนกันเลยค่ะ อ่านโจทย์ก่อนนะคะ หัดอ่านให้คล่อง แล้วระบายสีดาวคำแรกนะคะ ชี้ยังเอ่ย เราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ บออิบิ ดออาดา จออะจะ บิดาจะ พออาพา ปออิปิ ตออิติ พาปิติ มออามา ดออูดู ลออาลา มาดูลา ต่อมานะ มออะมะ ลออิลิ พออาพา มะลิพา ชออะชะ นออีนี มออามา ชะนีมา จออะจะ ทออาทา สออีสี จะทาสี ตออาตา สออีสี มออามา ตาสีมา กอแอแก จออะจะ หออาหา แกจะหา กออะกะ ปออิปิ ดออีดี กะปิดี มออามา ดออูดู ซออีซี มาดูซี มออีมี ฝออาฝา ชออีชี มีฝาชี มออีมี กออะกะ ลออาลา มีกะลา พอเด็กๆอ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาระบายสีดาวด้วยนะคะ ข้อต่อมานะคะ อ่านโจทย์กันก่อนนะคะ หาสิ่งของทางซ้ายมือ ที่ซ่อนอยู่ในภาพใหญ่ให้เจอ แล้วระบายสี ให้เด็กๆนะคะ ดูภาพนี้นะคะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้นะ ว่ามีภาพอะไรบ้าง แล้วก็มาหาในช่องสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆนะคะ ภาพแรกรูปอะไรคะเด็กๆ รูปกระดูก เราลองมาดูในภาพใหญ่ๆซิว่ากระดูกอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่นี่เลยค่ะ พอเด็กๆเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบสีมาระบายตรงรูปกระดูกตรงนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ นี่รูปอะไรคะ ดาว เด็กๆลองดูสิคะว่าดาวในภาพเนี่ยอยู่ตรงไหน เจอไหมเอ่ย นี่ไงคะ ถ้าเจอแล้วให้หยิบสีมาทำไมคะลูก ระบายเลย ที่เหลือให้เด็กๆทำเองเลยนะคะ
เด็กๆคะอย่าลืมทบทวนหนังสืออ่านออกเขียนได้กันทุกวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ